ลิปสติก สำหรับผู้หญิงเลยอันนี้สำหรับผู้ชายให้ผู้ชายไปถือ อันนี้นะก็ผู้หญิงก็ใช้ได้นะคะไม่ต้องแกะค่ะเพราะแกะไป 3-4 อันแล้ว
อืมไม่ได้แกะเราจะดูว่าอันนี้เบอร์555
<laughs> ใช่อันนี้เบอร์555นะคะลิปกลอสนะคะ
นะครับ 55 เป็นลิปกลอสนะครับ
แกะไว้ทุกที่ค่ะเพราะว่าเวลาเราไม่แต่งหน้าเราทาแล้วปากเราจะอมชมพูเนาะ
อืม
ปากมันจะออกอมชมพูของมันเองเมื่อคืนบอสทักทำไม แต่งหน้าก่อนนอนเหรอ ทาปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะชุ่มชื้น
มันจะชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ทีนี้จะบอกว่าลิปนะคะเราก็ใส่โปรตีนไหมเพื่อในการบำรุงนะคะแล้วก็ jojoba oil นะคะแล้วก็น้ำมัน ดอกคำฝอย เพื่อที่จะนะคะให้มันชุ่มชื้นเราจะไม่ใส่อะไรที่ทำให้ปากดำแล้วคุณเคยใช้ลิปถูก แพงก็มีถูกก็มีใช้แล้วแสบปากไหมใช้แล้วออกร้อนน่ะ ใครเคยบ้างใช้ลิปไปแล้วทำไมดูรู้สึกร้อนๆปากบวมๆนั่นแหละค่ะมันจะเป็นสารตัวหนึ่งที่ในเรื่องของการเคลือบ
แต่ในนี้ไม่มีนะ
พอใช้ไปนานๆนานๆปากจะดำแต่อันนี้เราไม่ใส่ค่ะเราใส่น้ำมันดอกคำฝอยแทน
ในนี้ไม่มี อืม
นะคะเพราะว่า ถ้าอันนั้นอะถ้าใช้ยังไงก็จะออกแสบๆออกร้อนๆนะคะไม่รู้ใครเคยเจอหรือเปล่านะคะแต่ว่าของเราไม่ใส่ค่ะเราใส่น้ำมันดอกคำฝอยแทนเพื่อให้ปากอะค่ะไม่พอหลังจากที่ใช้ไปแล้วปากไม่ดำไม่คล้ำนะคะปากจะเริ่มเป็นชมพูไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
อีกอย่างเนี่ยติดทนด้วยนะติดทนด้วย
ๆเนี่ยค่ะเห็นไหมแม่กินหมดไม่ติดแก้วนะคะเมื่อกี้กินไหนล่ะ
ครับ อันนี้
ไหนแก้วไหน
นั่นแหละนี่แหละ
เนี่ยค่ะ
มันแยกไม่ออกไงมันไม่ติดแก้ว
เห็นไหมไม่ติดแก้วเลยเห็นไหมคะ
อืม
ไม่มีติดแก้วเลยขนาดทาปากสี444เห็นไหมคะ
อืม
พอเราไม่ใช่พอทาเสร็จว่าไปกินนะคะมันต้องให้น้ำมันอะซึมเข้าสู่ปากก่อนมันถึงจะไม่ติดแก้วบางคนทาปุ๊บลองเลยมันก็ติดสีเพราะมันยังไม่แห้ง
ไม่ติด ไม่ติดแก้วแล้วก็ไม่ติดแก้มด้วยนะครับสังเกตดูไม่มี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 
ไม่มีนี่หอมกันมาแล้วก่อนขึ้นไลฟ์
ไม่มี
<laughs> อ่ะประมาณนี้